สิบปีตอนนั้นไล่ยิ่งลักษณ์ สิบปีนี้ มาบอกว่ายิ่งลักษณ์กลับมากลับมามาติดคุก ไอ้ที่บอกว่าจำนำข้าวดีๆภูมิธรรมที่บอกจำนำข้าวดีๆกลับมาเถอะ ช่วยกันมาติดคุกหน่อย ไอ้ที่ไปกินข้าววันนี้อาจารย์ออกอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ออสจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ชื่อจริงผมจำแกไม่ได้แต่คุ้นหน้าคุ้นตาแกดีปกติเรียกแต่อาจารย์ออส สื่อมวลชนก็เรียกแต่อาจารย์ออส เป็นอาจารย์ภาคเคมีวิชาเคมีและวิทยาศาสตร์ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ไปเอาข้าวตัวอย่างนี่มาตรวจ เอาข้าวตัวอย่างจากโกดังที่สุรินทร์นั่นแหละมาตรวจ พบว่ามีสารก่อมะเร็งเกินกว่าที่จะ รับประทานได้ยี่สิบเท่า ยี่สิบเท่านี่ไม่รวมสารอื่นนะเขาก็ตรวจแค่สารนี้สารสาร พี พี บี อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เขาก็ออกมาแถลงว่าเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งเกินมาตรฐานมายี่สิบเท่า พอพูดแค่นี้แหละ โฆษกรัฐบาล คุณชัย นายสัตวแพทย์ชัย ก็บอกว่าไอ้ที่อาจารย์นำมาตรวจ มีความน่าเชื่อถือขนาดไหน เอาไปตรวจแลบไหนมีใบรับรองมาตรฐานการตรวจเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีคำถามประมาณสิบข้อ สิ่งที่เราถามกลับก็คือว่าระหว่างอาจารย์มหาวิทยาลัยกับนายแพทย์สัตวแพทย์ชัยใครพูดเนี่ยหรือภูมิธรรมพูดเนี่ยพวกเราเชื่อใคร ผมก็เชื่ออาจารย์ฮอตมากกว่าใช่ไม่ใช่ นายสัตวแพทย์ชัยโฆษกรัฐบาลก็บอกว่าทำไมล่ะ ทำไมมากีดกั้น มากีดกั้นสิ่งที่รัฐบาลกำลังสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศ การขายข้าวเป็นการ สร้างรายได้แทนที่จะเสียผลประโยชน์ไป ความหมายของผมว่าข้าวมันมาสิบปีแล้วถ้าขายออกไปให้ต่างประเทศเขาแล้วมันทำให้มูลค่าของข้าวหอมมะลิไทยมันสูญเสียไปจากที่เคยส่งออก หกหมื่น กว่าล้านตันเนี่ยมันสูญหายไปจากการส่งแค่ข้าวเน่าไปเนี่ย เรายอมขาดทุนข้าวเน่าใช่ไม่ใช่ อย่าไปคิดแค่มูลค่าว่ามันจะสร้างมูลค่าให้กับรัฐบาลได้นี่ไม่ใช่มูลค่าในการขายแต่มันเป็นมูลค่าที่คุณกำลังปกป้องนายหญิง แล้วที่สำคัญปกป้องนายหญิงรอบนี้ไม่ใช่แค่ยิ่งลักษณ์สิ อยู่ดีๆข้าวมันเกิดขึ้นมาแล้วพยายามสร้างเป็นภาพข่าว act up ทำ acting มาก ลงไปยอมที่จะกินข้าวโชว์ ไม่รู้กินกี่เม็ดนะ นับเม็ดได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ กินแต่กับเนี่ยไอตัวกินกับเนี่ยบ้านผมเขาเรียกอย่างนี้ ไม่รู้กินไปเท่าไหร่เพียงว่า ยอมลงทุนไปพาสื่อไปแล้วไปสุรินทร์หลายรอบไปเปิดประเด็นเรื่องข้าวเรื่องนี้ เพราะอะไรอ่ะ ไปในจังหวะนี้เพราะอะไรอ่ะ เพราะ ข่าวที่อุ๊งอิ๊งกำลังโดนถล่มไง กำลังโดนสังคมโดนนักวิชาการทางธนาคารนักวิชาการด้านเศรษฐกิจกำลังถล่มว่าไอ้ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแบบอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปด่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเนี่ยกำลังโดนถล่มอย่างหนัก ภูมิธรรมก็เลยไปกินข้าวเน่าโชว์เลย กลายเป็นว่าทำครั้งเดียวช่วยนายหญิงได้สองคนคนหนึ่งชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรคนหนึ่งชื่อแพทองธารชินวัตร ทำไมไม่ไปกำแพงเพชรเมื่อวานที่ภาพสื่อมวลชนเอาข้าวมาลงอาจารย์กบก็เอามาเปิดที่นี่ ข้าวสิบปี ทรุดลงเน่าไม่มีอะไรพื้นที่แห่งการมองเป็นข้าวเลย แต่ข้าวที่สุรินทร์ทำไมกระสอบมันเรียงสวยมากเหมือนเตรียมกันมาน่ะ กระสอบมันเรียงเป็นชั้นๆไม่มีการทรุดของกระสอบ ไม่มีการเอียงของกระสอบข้าวสิบปีคุณจะรักษาคุณภาพไม่ให้หักไม่ให้งอไม่ให้ทรุดเลยอย่างนั้นเหรอ ดังนั้นนี่มันเป็น มหกรรมละครลวงโลกมหกรรมละครที่ตบตาสังคมแล้วกำลังจะมาบอกว่าไทยกำลังจะเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจจากข้าวที่จะขายไม่ได้ ขายในเมืองไทยก็ไม่ได้ไม่กล้าขายในเมืองไทย เพราะขายที่เมืองไทยอาจจะมีคนจับผิดได้ว่าข้าวล็อตนี้กระสอบนี้มันเน่ากว่าสิบปี มันอาจจะมีกระสอบดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าดีกับไม่ดีนี่ไม่ดีอาจจะเยอะกว่ากินไม่ได้อาจจะเยอะกว่า เขาก็ไม่กล้าขายที่เมืองไทยไม่กล้าขายให้ทหารไม่กล้าขายให้กรมราชทัณฑ์ ไม่กล้าขายให้คนในประเทศไทยเพราะว่ามันจะเกิดการจับผิดพอจับผิดเนี่ย เพื่อไทยจะเสียคะแนนใช่ไหม เพื่อไทยจะเสียคะแนนยิ่งลักษณ์ก็จะกลับมาไม่ได้เพราะมันจะตอกย้ำว่าข้าวมันเน่าจริง วิธีเดียวก็คือว่าขายต่างประเทศเลยดีกว่า ต่างประเทศจะได้ไม่โจมตีเพื่อไทยแต่ต่างประเทศเขาจะโจมตีประเทศไทยแทน นี่ ไปขายต่างประเทศเพื่อไทยไม่ถูกโจมตีนะ แต่เขาโจมตีประเทศไทยแทนดังนั้นสิ่งที่คุณทำวันนี้คุณเอาประเทศเป็นตัวประกันคุณนี่อำมหิตมากเพื่อช่วยนายหญิงคนเดียวเนี่ย คุณเอาประเทศเป็นตัวประกันกับสังคมโลกกับชื่อเสียงของประเทศกับชื่อเสียงของชาวนา ตอนจำนำข้าวชาวนาก็ตายกว่าสิบกว่าศพ เพราะเงินไม่ได้เขาผูกคอตายแล้วผูกคอตายไล่ๆกันตายลักษณะเดียวกันเจ็บแค้นมากทำนามาเนี่ย ทำนาปีมีแต่หนี้กับสั่งทำนาปังมีแต่สั่งกับหนี้เนี่ย เขาเจ็บแค้นมากจำนำข้าวไม่ได้เงินวันนี้คุณกำลังรื้อฟื้นเรื่องจำนำข้าวมาตอกย้ำความปวดร้าวของชาวนาแล้วจะทำให้ชื่อเสียงชาวนาไทยเนี่ยป่นปี้ เพราะคุณจะเอาข้าวเน่าไปขายเขา นายแพทย์นายสัตวแพทย์ชัยบอกว่า มีคนประมาณเจ็ด เจ็ดพันล้านคน เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเลขมาจากไหน ที่บริโภคข้าวประเภทนี้คนรวยก็บริโภคข้าวอีกเกรดหนึ่งเพราะเขามีเงินส่วน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยไม่ ไม่รู้แกเอาตัวเลขมาจากไหนนะไม่ใช่คนรวยไม่มีสถานะในการซื้อข้าวดีๆกินก็มีสิทธิ์ใช้บริโภคข้าวประเภทนี้อยู่ เอาสมองตรงไหนคิดวะ คุณคิดแบบนี้ได้อย่างไรอ่ะ มันข้าวเนี่ยสมมติมันกินได้หรือไม่กินได้มันต้องผ่านการตรวจสอบใช่ไหม ตรวจสอบเสร็จกินได้ขนาดไหนไม่ใช่บอกกินได้ก็จะขายอย่างเดียว ปัญหาก็คือ คุณกำลังทำทุกอย่างทุกวิถีทางใช้ประเทศเป็นเกราะกำบังเพื่อให้ยิ่งลักษณ์ถูกซักฟอกถูกฟอกขาวเดินทางกลับมาแล้วจะโยนความผิดว่าคนที่ทำให้ยิ่งลักษณ์ออกไปเนี่ยไม่ใช่จำนำข้าวเพราะจำนำข้าวมันก็ใช้ได้อยู่ขายข้าวได้อยู่ กลับมาถึงแม้จะติดคุกแต่ก็ติดคุกเหมือนฮีโร่เหมือน เหมือนวีรบุรุษคุณกำลังทำแบบนั้นฝ่ายการเมืองเพื่อไทยแต่วันนี้มันไม่ใช่ คุณกำลังเล่นละครตบตาชาวบ้านเขา กำลังเล่นละครฟอกขาวเอาประเทศไทยเป็นตัวประกัน นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่ามันโหดร้ายมากถ้าถ้ารัฐบาลยังไม่พูดความจริง วันนี้นายกรัฐมนตรีทนไม่ไหว ที่จริงก็ควรทนไม่ไหวตั้งนานแหละ แต่มันก็ไม่รู้จะเล่นละครตบตาหรือเปล่า นายกบอกว่าไม่เป็นไร ขายได้ไม่ได้อยู่ที่การเอาข้าวไปตรวจสอบ นี่ผมก็หวั่นเกรงว่าการเอาข้าวของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเอาข้าวไปตรวจสอบเองเนี่ยมันจะกลายเป็นการฟอกอีกซ้ำหนึ่ง ไม่รู้คุณเอาข้าวจากไหนไปตรวจหรือข้าวกระสอบไหนไปตรวจใช่ไม่ใช่ ทำไมคุณไม่ให้นักวิชาการเขาไปตรวจล่ะ พอนักวิชาการเขาไปตรวจคุณบอกเชื่อถือไม่ได้ความหมายคือระหว่างนักวิชาการจากมอเกษตรกับคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลผมเชื่อนักวิชาการที่อยู่มหาลัยเกษตรมากกว่า ผมไม่เชื่อว่าคุณเอาข้าวไปเอาไปตรวจแล้วมันจะถูกเปลี่ยนถ่ายถูกย้อมแมวหรือเปล่าถูกฟอกขาวจริงหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ วันนี้นายกก็เหมือนจะทำตัวดีแต่ก็ไอ้ดีเนี่ยอาจจะซ่อนดาบไว้ด้านหลังก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งข้าวไปตรวจถ้าขายได้กินได้ก็ต้องขาย กินได้ขายได้ก็ต้องขายถ้ากินไม่ได้ ก็ไม่ต้องขาย ผมเลยหวั่นว่าอ้าวเอาไปตรวจเนี่ยต้องมีคนกลางไปตรวจหรือไม่เพราะว่าคุณเคยบอกว่าเอาไปตรวจแบบนี้ลักษณะแบบนี้คุณเอาทักษิณมาตรวจเนี่ย เอาทักษิณจากเรือนจำมาตรวจหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่มีคนกลางเห็นสักคน คุณตรวจกระบวนการยุติธรรมมาแล้วรอบหนึ่งทำผิดกระบวนการยุติธรรมมาอีกแล้วรอบหนึ่งวันนี้คุณกำลังจะฟอกขาวให้กับข้าว